บ้านที่ทำมาจากเชื้อรา เรื่องนี้ไม่ธรรมดา เพื่อนๆเคยคิดไหมคะ ว่าบ้านในอนาคตของพวกเราจะถูกสร้างจากเชื้อราที่โตได้ ฟังดูแล้วน่าขนลุกเนาะ แต่YUUMINบอกเลยว่านี่คือเทคโนโลยีแห่งอนาคต โดยนักชีววิทยา และนักออกแบบจากมหาวิทยาลัยโคโลราโด ได้พัฒนาวัสดุก่อสร้างที่ทำมาจากไมซีเลียม หรือเส้นใยของเชื้อรา เมื่อนำเจ้านี่ผสมกับวัสดุเกษตรกร อย่างขี้เลื่อยหรือฟาง เจ้าไมซีเลียมจะเติบโตและสร้างโครงสร้างที่แข็งแรง มีน้ำหนักเบา และเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นกำแพง หรือบล็อกอิฐที่มีความแข็งแรงเทียบได้กับคอนกรีตเลยทีเดียว นอกจากนี้วัสดุไมซีเลียมยังสามารถควบคุมความชื้นและอุณหภูมิได้ดี ซึ่งนี่กำลังจะกลายเป็นทางเลือกใหม่สำหรับการก่อสร้างที่ยั่งยืน และในอนาคตเรากำลังจะเข้าสู่ในยุคที่วัสดุก่อสร้างไม่ได้มาจากการทำลาย แต่จะมาจากการสร้างและเติบโตของสิ่งมีชีวิต เพื่อนๆคิดว่าบ้านที่สร้างจากเชื้อราจะปลอดภัยต่อเราไหมคะ